สวัสดีค่ะนักเรียน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง วิทยาศาสตร์น่ารู้ เรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง การตั้งคำถามหรือการระบุข้อมูล สอง การคาดคะเนคำตอบ หรือการตั้งสมมติฐาน สาม การรวบรวมข้อมูล สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล ห้า การสรุปผลค่ะ เมื่อนักเรียนทบทวนเสร็จแล้ว วันนี้คุณครูมีตัวอย่างวิธีการทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่าง เรื่องการศึกษามดแดง โดยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การตั้งคำถาม หรือการระบุปัญหา ในภาพ กุ้งกิ้งกำลังสงสัยว่า ลักษณะภายนอกของมดแดงเป็นอย่างไรนะ ขั้นตอนที่สอง การคาดคะเนคำตอบ หรือการตั้งสมมติฐาน เด็กหญิงกุ้งกิ้งกำลังคิดว่า ลักษณะของมดแดงน่าจะมีสี่ขา มีปีก มีลำตัวสีแดงแน่ๆเลย สาม การรวบรวมข้อมูล กุ้งกิ้งกับเพื่อนๆเลยออกไปสำรวจมดแดงใต้ต้นไม้ โดยใช้แว่นขยาย ส่องดูลักษณะภายนอกของมดแดง แล้วบันทึกผลเพื่อหาข้อมูล ขั้นตอนที่สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล เมื่อกุ้งกิ้งได้ข้อมูลจากการรวบรวมข้อมูลมาแล้ว กุ้งกิ้งก็จะนำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจและการสืบค้น พบว่ามดแดงเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ มีหกขา มีเขี้ยว มีลำตัวสีแดง และไม่มีปีกเหมือนกันทุกตัว ขั้นตอนที่ห้า สรุปผล กุ้งกิ้งได้ข้อมูลจากการวิเคราะห์ข้อมูล กุ้งกิ้งก็สามารถสรุปผลได้ว่า มดแดงเป็นสัตว์ที่มีลักษณะภายนอกคือ มีลำตัวสีแดง มีหนวด มีเขี้ยว มีขาหกขา และไม่มีปีกค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เด็กๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ